สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะมีเข้ามาอยู่ 2 คันนะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับ 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะท็อปสุดของสายคลาสสิกนะฮะทำไมถึงเรียกว่าสายคลาสสิกนะตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของตัวสายธรรมดานะท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัวสายของสปอร์ตนะผมจะเรียกว่าตัวนั้นเป็นตัว tier D นะครับผมเรียกว่าท็อปสุดของสายสปอร์ตตัวนี้ท็อปสุดของสายคลาสสิกคือสายตัวทั่วไปนะฮะ 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะครับ เป็นรถของหน่วยงานกฟผนะฮะการไฟฟ้านะครับนะมีเข้ามา 2 คันพี่นะฮะรถเพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับนะผมให้ดูสภาพรอบคันก่อนนะฮะทั้ง 2 คันนะเข้ามา 2 คัน ขับ 4 ทั้ง 2 คันนะฮะก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ไปไวมากเลยนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว 2.8 Sigma 4 ปี 2000 ตัวนี้ปี 19 นะคันนี้ปี 19 นะครับคันนั้นปี 18.19 นะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ 170,000 โลนะครับคันนั้นอยู่เลขไมล์140,000นะครับคันนั้นราคา 879,000 คันนี้ 899,000สำหรับปี 19 นะครับงงไหมเดี๋ยวผมขึ้น front ให้ดูแล้วกันนะครับได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะรถของหน่วยงานกฟผนะครับนะฮะสภาพรอบคันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือแรกเข้านะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมนะคันนี้จะมีม่านมาให้ด้วยนะฮะเหมือนกับคันก่อนเลยนี่นะเหมือนกับคันก่อนเลยมีม่านมาให้ด้วยครบทุกประตูนะครับครบทุกประตูนี่ภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมดูยางก่อนยางรู้สึกค่อนข้างใหม่ค่อนข้างลึกเลยนะเป็นโยโกฮาม่านะครับ265 60 18นะครับยางปีโอ้โหพี่ปี 24นะไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ยางเป็นตัวนี่ด้วยนะเจโอเลนด้านะเขาเรียกอะไรเจโอเลนด้าใช่ไหมนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่มาบอกผมหน่อยนะในคอมเมนต์นะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้มีม่านให้ด้วยนะครับรถของหน่วยงานกฟผนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะมีตัว Sigma 4นะครับก็สภาพรถจะประมาณนี้นะฮะเหลี่ยมคมสันด้านข้างไม่มีบุบไม่มียิ้มนะมีด้านหลังตรงฝาท้ายนิดนึงนะครับนี่น่าจะอยู่ในตัวตอนระหว่างขนส่งแค่นั้นเองหรือว่าตอนใช้งานนะครับก็ไม่ถือว่า อยู่ในเป็นการชนหนักหรือว่าถึงโครงสร้างนะครับผิวๆพี่นะอย่างเงี้ยสบายนะครับทำได้อีกคันหนึ่งนะฮะทะเบียน 5628 นะคันนี้ราคาอยู่ 879,000 บาทนะครับปี 2018.19 นะคันนี้นะฮะน่าจะปลายปีเดี๋ยวผมดูในเล่มทะเบียนอีกทีหนึ่งรถของกฟผนะครับนะหน้าเดิมท้ายเดิมนะกระจกเดิม นะครับโอ้โหสวยกิ๊บ ใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะครับเข้ามาค่อนข้างไปไวนะวันก่อนเข้ามาคันเดียวไปแล้วนะครับซื้อสดไปด้วยนะฮะตัวนี้เข้ามา2คันเลยนะครับให้ไวแล้วกันนี่นะทะเบียนสวย 5628 นะครับลงท้ายด้วย 28 นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะมีมาให้ ด้านข้างเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มเดี๋ยวแกะในเรื่องของตัวสติกเกอร์ออกให้นะครับมีบุบตรงนี้นิดนึง นี่นะครับแล้วก็ตรงสันฝากระโปรงเนี่ยผมให้ดูด้านนอกก่อนนะครับ 879,000 บาทพี่คันนี้ปี 18.19 นะครับปี 79 นะฮะไม่มีม่านให้ด้วย นะครับด้านหลัง Sigma 4นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดของภายในกันนะครับ นี่ภายในเป็นนี้นะฮะ โอ้เบาะด้านหลังแถว 2 ค่อนข้างสวยนะครับนะเดี๋ยวค่อยเจาะให้ทีละคันทีละคันแล้วกันนะครับมาสำหรับคันนี้ก่อนแล้วกันนะปี 2000 2.8 Sigma 4นะตัวขับ 4 นะฮะปี 2018.19 นะครับรถหน่วยงานของกฟผนะฮะทะเบียน 5628 ราคาขาย 879,000 บาทออกห้างอยู่ประมาณ1.5 ล้านนะครับ แม็กขนาด 18 ยางเป็นของโวลนะฮะนี่ทันเดอร์ นะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะปีอะไรเดี๋ยวดูก่อน หาก่อนผมก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมาเจอ265 60 18 นะครับผม นะปียาง เดี๋ยวแจ้งอีกทีแล้วกันนะหาไม่เจอพี่ฝุ่นมันเยอะนะครับฝุ่นมันเยอะฝุ่นก่อยางเยอะนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะลำด้านข้างกระจกเดิมนะครับผมดูด้านในหน่อย นะครับด้านในจะเป็นประมาณนี้นี่สีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะนี่คือเดิมนะครับถ้าสีเท่ากันคือไม่เดิมนะครับไปดูได้พี่นะไปดูหลายๆคันได้นะแล้วจะเห็นอย่างนี้นะสีมันจะไม่เท่ากันเบาะมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับนะเดี๋ยวเสริมตรงปีกเบาะให้แต่เบาะไม่มีขาดนะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะใช้งานได้ปกตินะผมนะพยงพยางนะเป็นของไม่ใช่ของเดิมนะครับแต่พรมด้านล่างของเดิมนะฮะ นะของตัว Fortuner นะครับเดี๋ยวผมขอเอาไม้ ไอ้นี่ออกก่อนปุ๊บอ่ะเรียบร้อย มาฮะ นี่ cruise control มีมาให้นะเกียร์ paddle shift นะครับมีมาให้ push start แล้วก็ช่วยเหลือลงทางลาดชันเกียร์ขับ4นี่มีมาให้หลักๆผมว่าใช้เฉพาะเบาะคู่หน้านะเท่าที่เยอะนะเท่าที่เห็นนะครับ ไฟติดปกติ นะครับเท่าที่เห็นนะเบาะคนข้างๆสวยนะครับ ตรงเท้าแขนสวยหัวเกียร์สวย นี่ นะครับ traction control นะฮะมีมาให้ Eco Mode นะครับ Power Mode นะครับมีมาให้ Auto Start Stop มีมาให้กุญแจได้ดอกเดียวนะครับนะฮะแล้วก็ลำโพง tweeter แผงประตูผมว่าใช้งาน เดิมๆนะสภาพเดิมนะฮะซีลกาวเดิมฝาเม็ดอาร์คสวยจุดเชื่อมต่อนะสภาพเดิมกระจกเดิมโตต้านะครับกระจกขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้า central lock นะฮะมีมาให้มาสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่า มาครับหนึ่งสองสามปุ๊บ นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็หน้าจอนะฮะมาดูกันเลย เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ140,000โล 141,990นะณวันนี้นะครับก็น่าจะข้ามไป 142,000 โลแหละนะเร็วๆนี้นะครับน้องน่าจะมีขับไปทำสีขับไป test รถอะไรกันนะครับก็จะ เลขไมล์น่าจะขยับขึ้นนะครับไฟโชว์อื่นไม่มีนะครับน้ำมันมีอยู่ประมาณเกือบ 25% นะครับแอร์แบ็กมีให้7ใบ cruise control มีมาให้ นะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องนี่ปุ๊บนี่นะฮะเกียร์ paddle shift นะครับ นะฮะหน้าจอ นะฮะขนาด7นิ้ว นะเดิมๆนี่เชื่อมต่อในเรื่องของวิทยุ Apple ได้ไหมไม่ได้มีไอ iPod ได้นะครับก็เป็นหน้าจอสไลด์ประมาณนี้นะครับนี่ก็ถือว่าใช้งานปกตินะครับมีระบบนำทางให้ HDMI เชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ได้นะครับดูกล้องถอยหน่อย1 2 3ปึ๊บ นี่ ก็ชัดเจนนะถือว่าชัดนะครับผมนะโอ้โหชัดแจ๋วเลยนะฮะแอร์เป็นดิจิตอลนะครับปรับออโต้ได้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือลงทางด้านชันนะ W Axis นะฮะตรงนี้เป็นเกียร์ขับ4นี่นะเกียร์ขับ4ได้ไหมนะครับ Four Low Four High นะแล้วก็ขับ2กล่อง cool box นะฮะมีมาให้นี่โอ้โหข้างในแอร์เย็นอยู่นะครับแล้วก็ส่วนของเก็บของนี่นะคู่มือการใช้งานต่างๆนะ มีให้ครบถ้วนครับนะครับแต่เบาะข้างๆเนี่ยสวยนะฮะแล้วก็เบาะ คนขับก็ถือว่าโอเคนะถ้าเทียบกับอีกคันหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วเบาะคันนั้นจะน่าจะเย็นกว่านะแต่เดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวซ่อมให้นะฮะแผงบังแดดนะฮะมีกระจกให้มีไฟให้ที่ใส่แว่นนะครับมีมาให้ นะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะมีกระจกให้มีไฟให้ไม่มียันไม่มีขลาดนะครับกระจกนะฮะด้านหลังนะฮะตัดแสงเป็นก้านโยกนะครับสำหรับตัว 2.8 นะฮะก็ในยุคนั้นก็จะประมาณนี้แหละพี่นะครับเนี่ยให้อันนี้คือถือว่า โอเคแล้วสำหรับตัว Fortuner นะแม้จะเป็นตัวขับ 4 ก็ยังได้อย่างนี้นะครับ TRD ยังได้อย่างนี้เลยพี่นะ <laughs> เดี๋ยวคิดอะไรมากไม่ได้ใช้อะไรเยอะ นะครับแล้วก็เสริมในเรื่องของนี่ มีตัวล็อกเบรกมาให้นะครับนะของเดิมติดมานะจากกฟผ.นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอเปิดไฟดูก่อน อันนี้แค่คันแรกนะ นี่แค่คันแรกนะครับปุ๊บ เปิดห้องเครื่องเดี๋ยวจะเปิดแป๊บๆนะไปไวๆแผงประตูด้านหลังสวยนะฮะนะครับเหมือนเขาไม่ได้ใช้อ่ะเหมือนใช้อยู่ด้านหน้าฝั่งเดียว นะครับแล้วก็อันนี้เลอะหน่อยนะครับแต่ผมว่า ไม่มีช้ำไม่มีรอยขูดขีดเยอะนะครับพยางมีมาให้ผมว่าตรงรุ่นเนี้ยนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยใช้ได้เลย นะครับด้านหลังใช้ได้เลยนะฮะด้านหน้าจะเย็นกว่านะครับฝั่งคนขับจะเย็นกว่า ที่เท้าแขนนะฮะนี่เนี่ยจะเป็นสีนี้นะสำหรับตัว 2.8 นะครับ 2.8 ขับ4นะฮะแล้วก็เบาะด้านหลังนี่ นะครับ7ที่นั่งแท้พี่นะใครหาเบาะสีนี้อยู่นะผมว่าไม่ห้ามพลาดเลยนะฮะรถสีบรอนซ์นะกลางๆครับนะ 2.8 Sigma 4 พี่ด้านหลังเป็นดิสแล้วนะสำหรับปี 18 กับ 19 นะครับ นะฮะด้านบนหลังคา เป็นลอนสวย ไม่มีบุบ นะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับด้านหลังนี่ นะฮะฝาท้ายเปิดไฟฟ้าดูกันหน่อยว่าชัดขึ้นไหม อ่ะขึ้นปกตินะครับไฟท้ายติดทุกดวง นะนี่คือด้านหลังนะฮะ ด้านหลัง นี่ผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่เขาให้มาติดรถนะครับแล้วก็น็อตฝาท้ายนะฮะเดิมๆไม่มีขยับ น็อตฝาท้ายเดิมนะรางน้ำสวยเม็ดอาร์คเดิมนะฮะจุดเชื่อมต่อเดิมนะโคมไฟสแตนเล่นะฮะตรงรุ่นนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะมีผ่านการใช้งานมาพี่นะตามสภาพนะฮะผ่านการใช้งานมานะครับแล้วก็พวกพรมตรงเนี้ยน่าจะเยินหน่อย นะตามสภาพนี้เลยพี่นะครับ นี่ ด้านหลังเดิมท้ายเดิมนะครับ สำหรับคันนี้ 879,000 บาท นะฮะ ประมาณ ด้านหน้า ปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงปีกเบาะยังสวยนะฝั่งด้านหน้านะครับ ปีกเบาะยังสวยอยู่ลำโพง tweeter นะครับแล้วก็แผงประตูด้านหน้า นี่จุดขึ้นลงกับบันได scuff plate นะฮะมันเลอะหน่อยนะพี่แต่ผมว่าไม่ช้ำ นะครับอันนี้คือเสียงเครื่องยนต์นะฮะ เสียงเครื่องยนต์ ไฟหน้าไปด้วย daytime running light ไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกตินะครับเสียงเครื่องยนต์ ตัวเครื่องเป็น 1 GD นะฮะ181แรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะ ฝากระโปรงและโคตรหนักเลยพี่ผมบอกให้ฝาโปรง Fortuner เนี่ย อ๊บ นี่ นะครับเม็ดอาร์คสวยสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะฮะแล้วก็ฉนวนกันความร้อนแน่นๆ ไม่ตกท้องช้างน็อตฝาหน้าไม่ขยับนะฮะ เลอะหน่อยนะพี่นะแต่ได้เห็นความจริงได้เห็นความ real มันนะฮะสัญลักษณ์ตัว L ขาหน้าเดิมนะฮะสัญลักษณ์ตัว R นะครับ น้ำมันเบรกนะครับปั๊ม ABS นะฮะกรองอากาศนะถังพักน้ำ นะ น้ำมันเบรกน้ำมัน power นะครับ แบตเตอรี่ยูซ่านะครับแล้วก็ ตัวกรองโซล่านะครับ สภาพเดิมสวย ตัวถังพักน้ำอยู่ในระดับ นะครับ สภาพเดิมพี่คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิม นะฮะหน้าเดิมท้ายเดิมเลยคันนี้ 879,000 บาทนะปี 18.19 นะฮะได้เป็นสีบรอนซ์ผมดับเครื่องคันนี้ก่อน ปึ๊บอ่ะปิดแอร์ด้วย มา ผ่านไปหนึ่งคันนะ อีกหนึ่งคันนะฮะปี 19นี่ปี 19 แท้ ปี 19 ราคา 899,000 บาทนะฮะปี 19 นะครับ ได้ยางใหม่พี่อันนี้ได้ยางใหม่นะยางปี 24 เลยของโยโกฮาม่า นะครับนี่สภาพเดี๋ยวสติ๊กเกอร์อะไรผมเอาออกให้หมดนะครับนะ9220ทะเบียนสวยด้วย นะครับคันนี้เดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวสวยเลยแหละคันนี้นะผมบอกเลย นะครับแล้วก็ภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะครับ ภาษีพรบหมดสิงหาปีหน้าเลยนะ อ่ะสภาพนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูจากฝั่งนู้นเลยแล้วกัน มาครับ ก็สภาพคล้ายๆกันแต่คันนี้ผมว่าเบาะเย็นกว่านี่เห็นปะ นะครับเบาะเย็นกว่านะครับนี่ นะ เดี๋ยวแต่งให้นะครับเดี๋ยวตกแต่งให้นะฮะมาปุ๊บ 1 2 3นี่ชึ่งเดียวติดเหมือนกันนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย กุญแจดอกเดียวนะครับเลขไมล์ที่ปรากฏ มาฮะ174,000 โลนะครับเกียร์ paddle shift ด้านล่างเป็น cruise control นะครับมีมาให้ นะฮะก็ปุ่มกดอะไรต่างๆนะฮะสภาพสวยด้านหน้า นะครับกระจก มองหลังตัดแสงเป็นก้านโยกนะฮะ กล้องจอเท่ากันดูกล้องถอยหน่อย1 2 3 ปึ๊บนี่ ชัดนะปกติติดปกตินะครับนะ ติดปกติเดี๋ยวมันจะขุ่นๆมัวๆหน่อยเพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะครับฝุ่นก่อเยอะ นะตรงนี้แอร์นะฮะปรับออโต้ได้นะฮะเป็นดิจิตอลนะฮะแล้วก็ปรับ ในโหมดของด้านหลังนะกดตรงนี้นะกดเลีย ปึ๊บที่ใส่แก้วมีให้เป็นลายไม้นะฮะหัวเกียร์สวย โหมดการขี่เข้าโหมด power mode นะครับแล้วก็ traction control ตำแหน่งเกียร์ นะครับชัดเจนทุกตำแหน่ง นะก็ถือว่าโอเคพี่นะใช้งานได้ปกติเลย นะฮะแล้วก็ด้านบนแผงบังแดดนะครับมีกระจกให้มีไฟให้คันนี้ดีอย่างหนึ่งคือมีม่านให้ นะครับมีม่านให้นะ นี่ นะครับมีกระจกให้มีไฟให้นะฮะแอร์แบ็ก7ใบ นะครับเกียร์ขับ4 downhill assist นะฮะมีมาให้ ปกตินะครับบอกคนข้างๆนี่นะฮะ ก็ถือว่า ไม่ยับไม่เยินเท่าไหร่นะแต่มีปีกเบาะตรงนี้นี่ฮะเดี๋ยวทำให้ใหม่ นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะฮะคันนี้เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเหมือนกันนะทั้งสองคัน นะครับเพียงแต่ภายในแค่นั้นเอง ด้านหลัง ก็มีม่านให้นะปกติแพงก็20,000นะคันนี้นะครับ879,000 บาท นี่ นะสภาพ นะฮะแล้วก็ด้านบน นะฮะไฟติดปกตินะ แต่เบาะหลังสวยครับเบาะหลังสวยกว่าด้านหน้าเยอะเลยนะครับพยางพรมนะฮะมีมาให้ ด้านหลัง นะเบาะแถว3นะเป็นเบาะแขวนนะครับสภาพโอเคเลยส่วนมากรถหน่วยงานจะไม่ค่อยได้ใช้เบาะ3นะครับสภาพมานี้ ด้านหลัง ไฟท้ายติดปกตินะฮะสัญลักษณ์ซิกมาโฟเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำสีให้นะครับด้านหลังตรงกันชนด้วยนะ ด้านหลังฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับด้านล่างเป็นยางอะไหล่นะ มีให้ทั้งสองคัน นะครับอันนี้เดี๋ยวหยอดทรงแหนกหาย <laughs> นะฮะสำหรับโช้ค นะโช้คไฟฟ้านะครับนี่นะฮะมีมาให้ น็อตไม่มีขยับนะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับ สภาพเดิมโคมไฟสแตนเล่เดิมนะครับ นะ ผ่านการใช้งานมาบ้างพี่นะครับด้านหลัง นะมีรอยขูดขีดประมาณนี้ 899,000 บาทสำหรับปี 19 แท้ นะครับเลขหมาย170,000แต่ได้ยางใหม่นะ คันนี้ได้ยางใหม่พี่ สภาพประมาณนี้ นะฮะ899,000 บาทนะคันนี้นะครับปี 19 ไม่ใช่ 870,000ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime นี่อะไรนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดเมื่อกี้เปิดไฟหน้าซะหน่อย จะได้เห็นเหมือนกัน ปึ๊บ นี่นะไฟหน้าก็จะประมาณนี้เหมือนกันพี่ นะครับสองคันนี้รถหน่วยงานของกฟผนะครับไอ้กฟภนะกฟภก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะได้เป็นตัวขับ4นะครับสองคันนี้เลยเข้ามา2คันเลยนะก่อนหน้านี้เข้ามา2คันเข้ามา1คันนะฮะแล้วก็ไปแล้วซื้อสดลูกค้าซื้อสดไปนะครับผมคิดว่าตัวเบาะสีเนี่ยค่อนข้างหายากด้วยแล้วก็สีบรอนซ์เนี่ยมันเป็นสีกลางๆนะครับใครหาสีนี้อยู่ผมว่าเน้นใช้งานทั่วไปนะโอเคเลยนะครับมันไม่เลอะง่ายนะครับมันเลอะแหละแต่เรามองไม่เห็นนะครับไม่เหมือนสีดำไม่เหมือนสีขาวสีดำระวังรอยนะสีขาวระวังเหลือง นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง Toyota Fortuner นะ 2.8 Sigma 4นะ 2.8V นะฮะ Sigma 4 ขับ 4 นะครับออกห้างมา1.5 ล้านนะคันนี้นะครับปี 2018.19 นะฮะราคา 879,000 บาท เลขไมล์อยู่140,000นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่170,000นะครับปี 19 แท้เลยนะครับออกห้างอยู่1.5 ล้านเหมือนกันประมาณนะครับพี่ต้นขาย 899,000 บาทนะครับนะแต่คันนี้เนี่ยได้ยางใหม่ ได้ยางโยโกปี 24 แล้วก็ภายในได้ม่านไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูความเหมาะสมอีกทีนะว่าม่านจะเอาไว้หรือว่าออกนะครับนะฮะแล้วแต่ลูกค้าแล้วกันนะฮะถ้าเอาไว้ก็เดี๋ยวทำให้นะครับแต่ถ้าไม่อยากเอาไว้ก็เอาออกแค่นั้นเองนะครับก็จะประมาณนี้ 2 คันนี้นะคำดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะมีนบุรีกรุงเทพผมอยู่ในพื้นที่ของโรง3นะครับโรง3นะเป็นโรงเก็บรถของเรา เดี๋ยวเราจะ move ไปฝั่งของด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวรถพวกนี้เดี๋ยวต้องปรับสภาพให้หมดแล้วก็ move ไปขายด้านหน้า แล้วก็บางส่วนจะไปขายที่สาขาสุวินทวงศ์46นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับนะสาขาสุวินทวงศ์46นะครับตรงนั้นเป็นรถ แบบนี้แหละนะครับเป็นรถที่ปรับสภาพหมดแล้วนะ Camry Accord นะครับ Fortuner นะฮะ MU-X CRV นะครับแล้วก็รถตู้นะครับจะไปอยู่นู่นนะบางส่วนนะครับแต่บางส่วนก็ยังอยู่นี่อยู่ 68 นะยังอยู่ 68 อยู่หาผมได้ครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายเบอร์ผมด้านล่าง 0932699898 นะครับช่องทางของ Line แอดนะครับ @66BBB 62 ตัว B 3 ตัวครับ add ไลน์ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับรูปและทักแชทผมมีน้องคอยตอบอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะครับโอเคไว้มานี้ครับผมลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ